นี่ดูดิกระดิกหางแล้ว เอามากินกันเร็วลูก มากินกันมาเอามานะครับในทางเดี๋ยวทางมูลนิธิอาสาจะเอาอาหารให้กินก่อนนะเพราะว่าน่าจะหิวกันมากเลยต้องขอบคุณคุณป้าด้วยนะครับ คุณป้าอยู่หลังหมู่บ้านนะครับมีเพื่อนบ้านโทรไปบอกว่ามีสุนัขหลายตัว อยู่ในบ้านนะไม่ได้กินอะไร เนี่ยครับ มันเธอโอ้ยมีตั้งหลายพันน่ะนะครับดูดิ เนี่ยพันนี้ก็มี โอ้ยดูดิลูกเอากินมาลูกมา เอามากินเร็วลูก เอากินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยเหมือนตาไม่ค่อยดีกันทั้งนั้นเลยอ่ะ ตาแฉะทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็สภาพที่มาพบก็คือเหมือนสุนัขเนี่ยแทะร่างของลุงนะครับ ทางกินเลยลูกกินเลยลูก โอ้โห โอ้โห ดูดิ นี่บ้านคนอยู่เหรอเนี่ยไปลูกไป โอ้โห เนี่ยลูกเอา โอ้โห ที่สุนัขเต็มบ้านเลยนะครับ
เนี่ยข้างในที่ห้อง
เอาง่ายๆคือขี้สุนัขเต็มบ้านเลยครับ
เขาตายอย่างนี้
ไปนี่ครับพี่เขาช่วยจับไปทีละตัวแล้วนะครับตอนนี้ โอเคลูกไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวลูก พี่ก็จับไปทีละตัวก็
พี่ลงไป มันแง่เลยต้องจับของผมนี่เลย
ลูกจ๋ามาแม่จับแม่ไปกับแม่ไป
เดี๋ยวพี่ก็จะช่วยจับไปทีละตัวนะ
มาหาแม่มา
เดี๋ยวผมดักทางนี้ให้ ดักตรงนี้ให้ ลูกไม่ต้องกลัวลูกนะไม่ต้องกลัวลูก ตัวนี้น่าจะป่วยตั้งแต่ แต่ละตัวคือหิวกันครับนะ ลงมาได้แล้ว เดี๋ยวทางคุณหมอนะสัตวแพทย์แล้วก็ทางทีม The Voice เนี่ยเขาจะช่วยเอาน้องไป นะครับไปดูแลไม่ต้องห่วงนะครับคุณลุงไม่ต้องห่วงแล้วนะ ไปดูดิหิว กินกันใหญ่เลยนะ กินกันใหญ่เลยนะ คุณหมอก็แยก
มันคิดว่าใหม่หมดเลยถ้ามาอยู่ในรถ
ดูดิ ก็ไม่ได้จับง่ายเหมือนกันนะดูดินะครับ ทีมก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าน้องถึงแม้ตัวเล็กก็ตาม แต่ว่าก็ต้องใช้ความระวังไม่งั้นเดี๋ยวคุณหมอจะโดนกัดด้วยนะครับ
เดี๋ยวเขาเอาหมดเสร็จเราปิดบ้านเลย
นะครับ ตอนนี้นะครับทีมคุณหมอแล้วก็ทาง The Voice นะครับได้ ช่วยกันจับใส่กรงนะแยก ต้องบอกว่าเนี่ยน้องหลายคนเห็นคงจะสบายใจขึ้นนะครับว่าอย่างน้อยเขาก็ นะครับ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวลูกนะ โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้สัก15ตัวได้นะแต่ว่ายังไม่เดี๋ยวนับให้เดี๋ยวเอาไปให้หมดเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้น ไปก็ไม่เลอะ เอาก็นี่ก็ชื่อว่าแหละครับ ชื่อว่าตัวใหญ่นะ
ตัวไหนตัวเล็กเข้าหนูนะ ตัวไหน
ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับแล้วก็ทีม ของ
นี่นะขอถุงมือหน่อย ถุงยางนะพี่
นี่ผมมีนะ
หน้าน้องนี่ ดูหน้าน้อง
แต่ทำไมดูเขาแบบไม่เหมือนเดิมเลยเนาะ
หน้าไม่ได้มี
มีกี่ศพ ยกกใหญ่หลังรถเลยค่ะ เมื่อกี้เคยยกมาแล้วหมดหรือยังครับ
นี่พี่ก็โดนขี้ใส่ นะครับ
มันมีกรงใหญ่คน
โดนทั้งโดนกัดโดนขี้ใส่ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
ไปอยู่มูลที่เขาแล้ว
นี่ฮะ ข้างบนหมดแล้วนะ
สีขาวๆค่ะ
ได้ยินเสียงไม่รู้ของบ้านโน้นหรือที่นี่
นี่มาแอบดูเราอยู่
ตรงไหนคะไปทางไหน
โบยก
นี่รถใครอ่ะ รถคุณลุง
รถคุณลุงทั้ง3คันเลย
ใช้วิธีการเทได้ไหมพี่ อายก โน โน ด้านเปิดต้องมาทางนี้สิไม่งั้นเปิดไม่ได้ ได้เปิดต้องมาทางนี้ เปิดแล้วก็
เดี๋ยวผมทำให้
ให้ผู้ชายก็ฟังแล้วกัน
โอ้นั่นไง ลงแบบนี้เลย ไป กี่ตัวอันนี้กี่ตัว คุณหมอช่วยไล่จับตัวนี้กระดิกหางอ่ะ
อันนี้ตัวสุดท้ายไหมฮะ
กระดิกหางอ่ะ จับยากก็ตามแต่กระดิกหาง
ตัวที่แอบดู ตัวนี้เลยตัวนี้เลยที่แอบ
สัมภาษณ์คุณหมอทีเดียว ว่าเราดู
เอารถเต่าได้ปะ
มันยังอยู่ที่นี่อยู่